สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ ตอนนี้อาจารย์มาอยู่ที่วัดลำชีนะคะ วัดลำชีเป็นจุดที่สองนะคะที่มีการประดิษฐานพระโพธิสัตว์อวโลกิเตศวรกวนอิมนะคะอ่าเดี๋ยวเราจะพาไปดูนะคะอ่าพระโพธิสัตว์กวนอิมเนี่ยจะตั้งอยู่ที่ลานพุทธชยันตีเนาะอ่าและก็จากทางซ้ายมือนะคะก็จะเป็นอ่ารูปเคารพนะคะขององค์พระโพธิสัตว์อวโลกิเตศวรที่ทำด้วยอ่าหยกสีเขียวนะคะหยกสีเขียวมรกตนะคะเนี่ยเดี๋ยวเราจะมานี่คือวิหารพระโพธิสัตว์กวนอิมนะคะท่านผู้ชมเดี๋ยวเรามากราบไหว้สักการะบูชาอยู่ด้านหน้าหอระฆังนะคะพระโพธิสัตว์นี้จะหันหน้าไปทางทิศตะวันออกนะคะถือว่าเป็นจุดหนึ่งที่เราต้องมากราบไหว้มาบูชานะคะเช่นเดียวกันเนาะเป็นสถานที่นะคะที่เราควรจะต้องมาไหว้สักการะบูชานี่คือองค์พระโพธิสัตว์อวโลกิเตศวรเนาะเราเตรียมจุดธูปดิถ่ายไว้ก่อนก็ได้อันนี้ทำด้วยหยกนะคะท่านผู้ชมค่ะเป็นหยกนะอ่าเท่าเด็กน้อยเลยนะคะถือเครื่องอ่าหยกอิสริยาภรณ์นะคะปางประธานพรนะคะอันนี้เป็นพระโพธิสัตว์กวนอิมหยกนะถ้าตอนนี้ได้ตกอยู่ฝังอยู่ในดินนะแล้วก็คนขุดได้เนี่ยว่าโอ้โหแบบมาแบบโอ้โหเจ้าแม่กวนอิมทำไมถึงอยู่ตรงนี้นะคะแล้วก็ขุดขูดไปก็เป็นหยกเป็นหินเลยนะคะท่านผู้ชมนี่คือพระโพธิสัตว์กวนอิมหยกนะคะพระโพธิสัตว์กวนอิมหยกนี้นะคะถือว่าได้ประดิษฐานอยู่ที่วัดลำชีนะคะเป็นรูปเคารพหนึ่งนะคะที่มีผู้คนเข้ามากราบไหว้สักการะบูชาอยู่เป็นประจำนะคะอันนี้ก็จะเป็นแหล่งจุดที่สองนะคะที่เรามานมัสการพระโพธิสัตว์กวนอิมนั่นเองนะคะ